วิหคสายฟ้าไรบัสเซล ที่ปรากฏตัวในอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ตอนที่ 11 ดูเหมือนว่าชุดเนี่ยจะพัฒนามาจากมากะบัสเซลหรือแล้วก็เกลบัสเซลที่เคยปรากฏตัวในอุลตร้าแมนออฟหรือว่าอุลตร้าแมนรูฟ โดยในคราวนี้เนี่ย มีความสูงถึง55 เมตร หนักถึง 20,000 ตัน นอกจากความสามารถในการ ใช้ปีก ตั้งพายุแล้วก็ ยังมีความสามารถในการโจมตีด้วยสายฟ้าเพิ่มขึ้นมาด้วยล่ะนะ นอกจากนั้น ที่ปรากฏตัวมาพร้อมกันก็ยังมี ฮินะบัสเซล ซึ่งเป็น ไรบัสเซลที่ยังโตไม่เต็มวัย และมีข้อมูลว่ามันดุร้ายมาก มีความสูง 2 เมตร หนัก 200 กิโลกรัม ตามข้อมูลแล้ว ฮินะบัสเซลที่จะ กลายเป็นไรบัสเซลเต็มตัวจะมีจำนวนน้อยมาก นี่ก็เป็น ข้อมูลของ ไรบัสเซลและฮินะบัสเซลที่มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับ คราวหน้าจะเป็นข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวใหม่ๆตัวไหนบ้างก็ อย่าลืมติดตามกันเอาไว้ด้วยล่ะนะครับ